ผมโยชินนะฮะเดี๋ยววันนี้โยชินจะมารีวิววิธีการเล่นวิธีการใช้งานนะตัวโดรน MINI V9 นะครับของตัวแบรนด์ 4DRC ว่าเล่นยังไงใช้ยังไงโหลดโปรแกรมยังไงเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังไงนะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครบทุกขั้นตอนเลยครับมาเลย แกะกล่องออกมาครับ เจอกล่องโดรนข้างในนะฮะมีถุงพลาสติกนะครับห่อหุ้มนะครับแล้วก็คู่มืออีกหนึ่งเล่ม ชุดหนึ่งเล่มใหญ่ๆนะครับผมโอ้โหคู่มือเยอะมากเลยนะฮะชุดนี้ ก็มีคู่มือนะฮะหนึ่งตัวนี้จะมีตัว นะคู่มือตัว QR code ให้โหลดโปรแกรมนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับที่มีมาให้นะครับ ถอดถุงออกมานะครับ ชุดโดรนนะฮะจะมีกระเป๋านะครับ หิ้วให้แบบนี้นะทุกคนหรูมาก วีบรูดซิปออกมาครับตัวนี้จะได้อะไรบ้างครับโดรนหนึ่งลำนี่ตัวโดรนนะครับรีโมทคอนโทรล แบตเตอรี่นะครับชุดนี้ได้2ก้อนนะทุกคนนะแบตเตอรี่ได้2ก้อน นะฮะแล้วก็ นี่เลย ตัว ถ่านรีโมทให้อีก1ชุดครบเซตเลยแล้วก็มีอุปกรณ์มาให้อีก1ชุดนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะฮะเริ่มจากตัวโดรนก่อนนะทุกคนนะครับตัวโดรนแบตเตอรี่นะครับเห็นนะฮะ ยัดใส่เข้าไปอย่างนี้นะทุกคนนะปึ๊บปั๊บอย่างนี้นี่ได้แบบนี้นะทุกคนกางปีกออกนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ2ตัวรีโมทคอนโทรล เปิดฝาก่อน ใส่แบตเตอรี่ลงไป3ก้อนขนาด 3A ตัวนี้ใช้รับสัญญาณนะครับปึ๊บ นี่นะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้ตัว รีโมทโดรนนะครับแล้วในถุงทิปล็อกนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะเดี๋ยวเทเลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับจะมีสายชาร์จเป็นหัวแบบ USB มาให้นะครับวิธีการชาร์จไฟทุกคนดูนะฮะ นะครับเสียบนะครับผมเป็นรูแจ็คอย่างนี้นะฮะดูนะครับ นี่เสียบแนวนี้ ต้องเสียบให้ตรงนะฮะถ้าเสียบไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะ นะฮะ ตรงไหมแนวนี้แนวนี้ปึ๊บนี่ครับผมจะมีไฟติดแบบนี้นะครับแล้วก็แนะนำให้เสียบแบบปลั๊กที่มีหัว USB อย่างนี้นะฮะจะดีมากๆเลยนะครับเขาจะมีไฟนะทุกคนนะดูนะเสียบปุ๊บ นี่ไฟจะดับ ไฟจะดับลงไปนะฮะถ้าเกิดเต็มก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับเป็นสีเขียวนะโอเคนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับโอเคนะทีนี้นะครับชุดปีก4ใบอันนี้เป็นอะไรนะครับไขควง อันนี้ตัวแงะนะครับก็อาจจะมีการเปิดแงะอะไรอย่างนี้นะฮะแงะโดรนแงะ ตัวรีโมทสำรองเอาไว้กันซ่อมนะฮะแล้วก็นี่ safety ปีกนะครับเวลาใส่แบบไหนนะครับนี่นะทุกคนให้ใส่จากข้างล่างลงไปนะฮะปึ๊บ แล้วก็ดันขึ้น ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ นี่ฮะปึ๊บ เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ให้ตรงให้ตรงให้ตรงนะครับต้องให้ตรงนะฮะโอเคตรงแล้วนะครับแบบนี้นะฮะถ้าตรงก็จะลงล็อกของเขานะครับทั้งหมด4ข้างเลย นี่นะฮะเอาให้ตรงนะครับอันนี้คือ safety ปีกใบพัด นี่ ถ้าไม่ตรงมันก็ยังหลุดได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้เวลาชนมันก็หลุดได้อยู่แล้วนะฮะ บางคนอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นี่ครับถ้าใส่ออกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะ โหลดโปรแกรมลงหน้าจอมือถือก่อนว่าใช้ยังไงนะครับมาเลย นะฮะอันดับแรกครับมันจะมีชุดเล่มใหญ่เล่มใหญ่หนาๆเลยนะฮะ เราเปิดไปที่ตัวหน้าที่มีตัว QR code นะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว Android นะฮะให้แนะนำให้โหลดตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะฮะถ้าเป็นiOS ก็นี่ฮะ Apple Store นะครับหรือใครจะเข้า App Store หรือ Play Store ก็ได้นะฮะนี่ให้พิมพ์คำนี้ฮะ D4RC นะครับ FPV D4RC FPV นะครับให้ไปเลือกแอปตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ง่ายสุดเลยนะฮะไปที่แอปสีเขียวระหว่างโหลดแอปต้องมีอินเทอร์เน็ตที่ตัวโทรศัพท์ด้วยนะฮะง่ายสุดนะครับเข้าหน้าแรกหน้าหลักไปที่ คนบวกนะครับกดที่ QR code นี่มาแล้วนะฮะตัวสแกนนะครับสแกน QR code นะฮะผมใช้เป็นตัว iOS นะครับผมจะสแกนตัว Apple Store ตัวนี้นะครับ นี่นะทุกคน ปึ๊บขึ้นมาแล้วนะครับเห็นแถบสีน้ำเงินนะครับ กดครับ แล้วก็นี่ฮะมันจะขึ้นตัวนี้ครับผม4DRC Air ตัวนี้ กดเข้าไปเลย นะฮะ กดทำการติดตั้งก่อนนะครับสักครู่เดียวปึ๊บโอ้โหไวมากฮะแล้วก็เปิดดูครับหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ กดอนุญาตระหว่างการใช้แอปนี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะโอเคนะครับอ่ะทีนี้ดูว่ารีโมทใช้งานยังไงบ้างนะครับผมอธิบายคร่าวก่อนครับอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเอาใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆเลยนะฮะอันนี้คือนะครับ ตัวนี้งัดขึ้นนะครับเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือนะฮะทุกคนแบบนี้นะครับเลื่อนได้ ลักษณะการใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ นะครับที่วางโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้อ่ะขั้นตอนต่อไป นะอันนี้หนึ่งแล้วนะครับเปิดปิดสวิตช์นี่ครับตัวเปิดปิดนะคะกดค้างครับเปิดปิดนะครับตัวนี้ ดันขึ้นดันลงหนึ่งทีนะฮะเพื่อให้มันเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับ
คันโยกตัวนี้จะเป็นตัวคันโยกบังคับความสูงหรือต่ำลงนะฮะแล้วก็ หมุนหัวซ้ายหมุนหัวขวานะครับก็คือถ้าเกิดเราดันขึ้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยเขาจะล็อกระดับการบินถ้าต้องการให้ลงต่ำดันคันโยกลงปล่อยล็อกระดับการบินต้องการให้โดรนหมุนหัวนะครับไปด้านซ้ายเราก็แตะมาด้านซ้ายแบบนี้หมุนหัวฝาแบบนี้ครับสรุปนะฮะตัวนี้ขึ้นลงนะครับสูงต่ำนะครับหมุนหัวซ้ายขวานะครับแล้วก็คันโยกด้านนี้จะเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับเดินหน้ากดค้างครับ ถอยหลังแตะลงมากดค้างครับถ้าเราแตะไปด้านซ้ายตัวโดรนจะบินไปด้านซ้ายแตะไปด้านขวาตัวโดรนจะบินไปด้านขวานะครับอ่ะต่อไปนะฮะ เห็นตัวด้านซ้ายมือไหมฮะสี่ตุ่มนะครับจะมี L R F B นะครับตัวนี้คือตัว balance ครับผมเป็นการจูน balance เมื่อตัวโดรนบินขึ้นไปแล้วมีอาการไหลอาจจะไหลหน้าไหลหลังซ้ายขวานะครับถ้าตัวโดรนไหลไปข้างหน้าเรากด balance ถอยหลังครับนี่ฮะลูกศรชี้ลงตัว B นะครับถ้าโดรนไหลมาหลังเรากด balance ตัว F ครับลูกศรชี้ไปหน้าครับกดไปเลยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแตะได้เลยครับผมถ้าตัวโดรนไหลไปด้านขวาให้แตะด้านตัว L นะฮะคือด้านซ้ายนะครับตัวนี้ถ้าโดรนไหลซ้ายให้แตะด้านขวาครับผมจนกว่ามันจะนิ่งที่สุดนะครับและวิธีการจูน balance ที่สุดคือต้องยืนข้างหลังโดรนนะฮะมันจะเล่นง่ายไม่หลงทิศทางนะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะฮะตุ่มนี้ครับผมที่เป็นลูกตัว H ลูกศรชี้ขึ้นตัวนี้คือตัวสตาร์ทนะครับพร้อมบินขึ้นอัตโนมัตินะฮะกดสตาร์ทปุ๊บ ใบพัดจะทำงานนะฮะสักครู่เดียวนะฮะประมาณ 2-3 วิตัวโดรนจะ take ตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเห็นเป็น ลูกศรนะครับเป็นวงกลมวงกลมนะฮะตัวนี้คือตัวควงสว่านนะครับถ้ากดปุ๊บตัวโดรนจะหมุนควงสว่านเองแบบอัตโนมัติครับอันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะในการเล่นท่านะครับส่วนตัวล่างนะฮะเวลาจะบินโดรนเนี่ยนะครับเราจะต้องกด calibrate ใช่ไหมฮะปกติเราต้องกด calibrate ที่ตัวรีโมทนะฮะแบบนี้คือตัวนี้ใช้ได้2ทางถ้าเกิดกดคันโยกนะฮะฉีกลงแล้วก็เอียงเข้าหากันนะครับ45องศาให้มีเสียงดังนะครับแบบนี้หรือใครทำไม่เป็นกดตุ่มนี้ครับเห็นไหมฮะ ตัวขีดคู่กับทับตัวลูกศรสี่ทางนะฮะให้กดตัวนี้ค้างเลยครับ แบบนี้นะฮะตัวโดรนจะมีไฟกระพริบแล้วก็สักพักหยุดนิ่งทีนี้ก็สามารถกด Take Off บินขึ้นได้แต่ถ้าเกิดบินบินอยู่นะฮะโดรนไปไกลหรือเอาไม่อยู่นะฮะตุ่มนี้ลูกศรชี้ขึ้นนะครับที่เป็น2ขีดใช่ไหมฮะกดแค่ทีเดียวเหมือนกันปุ๊บ ก็จะดับเครื่องฉุกเฉินสรุปนะฮะตุ่มนี้นะฮะกด1ทีเป็นการดับเครื่องฉุกเฉินอัตโนมัติถ้ากดค้าง เป็นการ calibrate gyro แบบอัตโนมัตินะครับโอเค สุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเรากดหนึ่งทีปุ๊บ จะเป็นระบบแบบหลงทิศทางครับ ถ้าโดรนมีอาการนะฮะไปแล้วเราไม่เห็นทิศทางโดรนเลยนะครับ ถ้าโดรนอยู่ฝั่งไหนก็ตามนะครับ เรากดตัวนี้หนึ่งทีนะฮะบังคับเดินหน้าฝั่งนั้นจะกลายเป็นเดินหน้า ถอยหลังซ้ายขวา คือมันจะย้อนศรให้เราเลยนะครับ ถ้าเอาโดรนกลับมาได้แล้วกดอีกหนึ่งทีครับ เพื่อเป็นการหยุดแบบหลงทิศทาง และอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้ากดค้างจะเป็นการ back return ครับ ตัวเดินจะ back return กลับมานะฮะจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่คือสรุปนะฮะชุดนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 speed นะครับ เห็นไหมครับด้านบน ถ้าบินขึ้นมาจะเป็น speed 1อยู่แล้วนะครับ ต้องการแรงขึ้น กดด้านนี้นะฮะซ้ายนะครับ นะหนึ่งทีครับจะมีเสียง 2 คลิกเห็นไหมครับ นี่คือ speed 2 ตัวโดรนจะบินแรงขึ้นครับ ให้แรงกว่านี้กดอีกหนึ่งที จะเป็น speed ที่ 3 ครับ มีดัง 3 คลิก กดอีกหนึ่งทีจะกลับมาสู่โหมด speed ที่ 1 ครับผมโอเคนะครับ สรุปนะฮะตัวนี้ speed 2 speed 3 speed 1นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นโหมดตีลังกานะครับ ถ้าต้องการตีลังกา 4 ทิศทางนะครับ ตีลังกากดตัวนี้ก่อนหนึ่งทีนะครับ กดปุ๊บตีลังกาหน้าให้แตะคันโยกบังคับไปข้างหน้าแล้วปล่อย ตัวโดรนจะตีลังกาหน้านะครับ แตะตีลังกาหลังแตะบังคับคันโยกมาข้างหลังครับแบบนี้นะโดรนจะตีลังกาหลังนะครับ ตีลังกาซ้าย แตะคันโยกไปด้านซ้าย ตีลังกาขวา แตะคันโยกมาด้านขวาครับผม นี่นะฮะนี่คือวิธีการใช้รีโมทตุ่มต่างๆ ของรีโมทตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนต่อไปเลยครับ
มาดูนะวิธีการเล่นทำยังไงนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะเปิดสวิตช์โดรนครับ กดปึ๊บ2เปิดสวิตช์ตัวรีโมท ปึ๊บไฟกระพริบนะครับ ทีนี้ดันคันโยกซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีปึ๊บลงสุดอีกหนึ่งทีปึ๊บ ไฟจะนิ่งไฟโดรนนิ่งตอนนี้เขาจับคู่กันแล้วนะครับ คือต้องไฟนิ่งนะฮะถ้าเกิดไฟกระพริบแสดงว่ายังไม่จับคู่นะฮะคือต้องทำใหม่นะครับอ่ะทีนี้ครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ปึ๊บ ไปที่ตั้งค่า นะครับ กดที่ตัว Wi-Fi นี่เขาจะมีรหัส Wi-Fi นะฮะชื่อขึ้นมาครับ 4DRC 8K ครับ ตัวนี้แตะทำการเชื่อมต่อ นะครับรอสักครู่ครับ เขาจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัย มันจะขึ้นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ คือใช้ได้อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ บอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับ ออกจากหน้านี้ ไปหน้าที่โปรแกรมที่เราโหลดไว้นะฮะนี่ครับ โปรแกรมคือตัวนี้นะทุกคนนะ แตะเข้าไปหนึ่งที นะฮะเห็นไหมฮะกดที่ start ครับ กดอนุญาตครับระหว่างการใช้งานนะฮะอันนี้คือบังคับหน้าจอต้องการแล้วออกกดที่โหมดตัวรูปเครื่องบินครับ เห็นไหมครับ กล้องมาแล้ว อันนี้คือกล้องมาแล้วทุกคนนี่ฮะกล้องนะครับ สดๆนะฮะ โอเคเลยนะฮะตัวนี้กล้องสวยนะฮะใช้ได้เลยนะฮะนี่ครับ นี่นะกล้องนะฮะทุกคนโอเคมาทีนี้ครับ เราจะมาเริ่มนะฮะการบินดูนะฮะ โดรนนะครับวางกับพื้นเรียบๆนะฮะ ก่อนขึ้นบินทุกครั้ง calibrate โดรนให้กดตัวคันโยกเนี่ยฮะเป็นรูปตัว V เข้าหากันครับกดเป็นตัว V เข้าหากันพร้อมๆกันนะอย่างนี้นะ นี่ครับ ไฟจะกระพริบมีเสียงนะฮะแล้วก็หยุดนะฮะกดเป็นรูปตัว V นะ อย่างนี้นะครับนี่ครับ หรือกดลงก็ได้นะฮะถ้าใครไม่เป็นกดลงให้ตรงๆพร้อมๆกันและฉีกเข้าหากันแบบนี้ นะครับถ้าทำไม่เป็นนะครับให้ทำแบบนี้ได้ทีนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ครับเห็นไหมฮะลูกตัวนี้กดสตาร์ทหนึ่งทีกดอีกหนึ่งทีเพื่อ take off ปึ๊บ take off ขึ้นบินนะฮะนี่นะครับสักครู่นะครับตัวนี้เขาจะมี2กล้องนะครับตัวนี้จะมีตัวกล้องใต้ท้องสแกนพื้นให้ด้วยนะฮะทุกคน กล้องใต้ท้องคือสแกนพื้นนะครับ ช่วยให้ตัวโดรนนะฮะลอยตัวได้นิ่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะตัวกล้องสแกนพื้นนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะฮะ โอเคนะครับนี่ ควงสว่านเห็นไหมฮะที่บอกเมื่อกี้ควงสว่านกดหยุดนะครับ ดันขึ้นครับปล่อยล็อกดันลง ปล่อยมือล็อกระดับการบิน หมุนหัวขวา หมุนหัวซ้าย เห็นไหมปึ๊บปล่อยล็อกบังคับ control นะฮะถอยหลัง เดินหน้า ขวาบินมาขวานะครับแล้วก็บินไปซ้ายนะฮะซ้ายอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเจอลมนะฮะตอนนี้อยู่ในห้องแอร์เจอลมนะฮะ ตัวโดรนมีอาการไหลไหมถ้าเกิดไหลมาซ้ายนิดนึงเราแตะมาขวาครับ control มาขวาหน่อยนะฮะคือ balance ขวานะฮะก็ลอยตัวนิ่ง ถ้าเป็นพื้นหยาบๆนะฮะพื้นไม่สะท้อนแสงก็จะจับสแกนพื้นได้ดีมากครับอย่างนี้พี่โยวางรีโมทให้ดู นี่นะฮะ ได้แบบนี้ นะครับรุ่นนี้จะเล่นได้อยู่ที่ประมาณ 7-10 นาทีความสูงอยู่ที่ 15-20 เมตรความไกลอยู่ที่ประมาณ 70-100 เมตรสัญญาณกล้องรับได้อยู่ที่นะฮะ Wi-Fi นะฮะประมาณ 40-50 เมตร นะครับตัวนี้ให้แบตเตอรี่ไป2ก้อน นะฮะ ตีลังกาครับแตะ1ทีตีลังกาแตะตัวนี้1ที แตะคันโยกมาด้านขวาคือตีลังกาขวา เห็นไหมฮะ โอเคนะครับตีลังกาซ้ายแตะตัวนี้1ที และแตะคันโยกบังคับมาด้านซ้ายจะตีลังกาซ้าย นะครับต้องการตีลังกาหลังแตะตัวนี้1ทีครับตีลังกาหลังแตะคันโยกมาด้านหลังแบบนี้ นะฮะต้องการตีลังกาหน้าแตะอีก1ทีกดคันโยกไปข้างหน้า1ทีปล่อยเห็นไหมฮะ ตีลังกาได้ถึง4ทิศทาง อ่ะต้องการความแรง speed ครับเมื่อกี้คือขึ้นไปคือ speed 1นะฮะกดตัวนี้ครับ ดัง2คลิกคือ speed 2นะฮะ speed 2กดอีก1ที ดัน3คลิกนี่คือ speed 3ครับทุกคน จะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ครับผมตัวนี้ นี่นะครับ ลักษณะการใช้งาน เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้นะต้องการกดถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีตัวรูปกล้องตัวนี้นี่คือถ่ายภาพ อนุญาตครับ ให้เขาบันทึกภาพเข้าสู่โทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ อนุญาตทั้งหมดครับ ถ่ายวิดีโอ เห็นไหมฮะ ลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบนี้ ดันขึ้นปล่อยมือล็อก โอเคไหมครับ แบบนี้นะฮะทุกคนอ่ะท่านใดสนใจนะครับ ลองเอาไปฝึกเล่นดูแล้วกันนะครับ พยายามถ้ายังไม่เข้าใจนะฮะพยายามเล่นต่ำๆบินใกล้ๆตัวเองไว้ก่อนนะครับ หัดเล่นดูนะครับ ผมว่าดูคลิปนี้จบแล้วน่าจะเล่นเป็นแน่นอนครับผม ใครสนใจเอาไปใช้ดูครับ โยธิน จัด ให้